คนซื้อของคุณทุกคนเพราะเทคนิคนี้นะครับ krusamtv ถามนะครับว่าคุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่อยากจะหารายได้ให้เยอะมากขึ้น คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่อยากจะสร้างรายได้ต่างๆ ได้มากขึ้นบนโลกออนไลน์ krusamtv ขอ guideline ถามตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะ krusamtv ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกัน ที่เคยไม่รู้นะตรงนี้นะครับว่าจริงๆแล้วนะครับว่าโลกเนี่ยเขาจะปฏิบัติกับเราในแบบที่เราเป็นโอเคป่ะ ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะขายของได้เยอะเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตนะครับว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆได้เป็นในแบบที่คนเขาจะซื้อของเยอะหรือยัง วันนี้อย่างเช่นนะ krusamtv ยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังง่ายๆนะครับว่าถ้าเพื่อนๆอยากมีให้เพื่อนมาชมเรานะครับว่าเฮ้ยทำไมคุณดูหล่อจัง สิ่งแรกที่คุณควรทำคืออะไร แต่งตัวให้ดูดีขึ้น แต่งหน้าแต่งผมให้ดูดีขึ้น วันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดคุณอยากขายของให้กับกลุ่มคนที่มีรายได้สูง หรือกลุ่มคนที่เขาซื้อของในแบบที่จ่ายเงินเยอะ คุณก็ต้องเป็นแบบนั้นก่อน โอเคปะดังนั้นนะครับ อยากขายอะไร คุณจงเป็นแบบนั้น และสะท้อนตัวเองให้เหมือนกระจกนะครับว่า คนที่เขาเจอคุณเขาอยากได้สิ่งนั้น เขาเห็นคุณเขาจะซื้อคุณไหม และรับรองว่าถ้าเกิดคุณเอาเทคนิคนี้ไปใช้เนี่ย คุณจะสามารถขายของในทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณต้องการ ถ้าวันนี้คุณรู้จักการมองกระจกกับตัวเองว่าคุณเป็นยังไง เหมือนโลกที่สะท้อนออกไปจากตัวคุณ โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรัก และถ้าเกิดคุณชอบความรู้เจ๋งๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง การสร้างตัวตนในธุรกิจความรู้ ธุรกิจออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการออกหน้ากล้อง คุณก็สามารถติดตาม krusamtv ไว้ได้เลย และ krusamtv จะเอาความรู้เจ๋งๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกๆวันอย่างแน่นอน วันนี้ krusamtv ไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ